สาธุจะเกิดชีวิตมึง
นี่คนที่เราจะมือนี้เป็นแฟนเรา เราไม่อาจจะความนอกใจตรงนี้
โอ้
ต้องขอโทษเพื่อนๆจริง
พัฒนา
จะโตเรามากเลยเนี่ยเขารับไม่ได้
ขอโทษมันไม่ใช่อย่างนี้นะขอโทษจริงๆที่เราไม่สามารถ
ทุกคนก็ภาวนาพร้อมๆกัน
ตามเจตนารมณ์ของเพื่อนได้
ทุกคน
ถ้าเกิดไม่จริง
ทุกคน
ขอให้ครอบครัวมัน
จริง
เจริญ
เจริญเดี๋ยวเรามามาได้ภาวนาให้นุชกับอีทพร้อมๆกันนะครับ
โอ้นะ
อ้าววันทามาริอาเปลี่ยนเรื่องหัสตา ไม่เคยไว้การไปดีกับท่าน
บอลใจ
อาเมน
เนี่ย
ทำเมน
เออแป๊ไม่มีใครเชื่อแป๊เลยอ่ะทำไมแป๊เป็นอย่างเงี้ย
เอาแล้ว ไม่มีงานแล้ว
โอ้ วรนุช วรนุช
ทำไม
ไม่พูดดีกว่าไอ้เพนมันรู้ทุกอย่าง
แต่ตอนนี้เป็นเป็นไงวะ
ฮะ
เป็นเป็นไงวะ
มันจะพูดได้ไงคนเยอะแยะ
อันนานแต่
พี่โตไม่อยู่พูดได้
พี่โดมไม่อยู่พูดได้
อ้าว เออ อ้าว
เฮ้ยกูก็
เฮ้ยไม่
ไม่อยู่พูดได้
วายเป็นไม่เพลงวิดีโอ ไม่อยากจะพูด
ไม่อยากจะพูด
ไอ้
เป็นร้อย
ทำไมวะ
เป็นร้อย
มือหนักมาเป็นล้ออ๋อ
ลงท้ายดีว่ะเพนอะไรวะ
ฮัลโหล
เอามา
น้องๆนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่ กูแกล้งตาย
ก็
เหี้ยตายตลอด
บอกแล้วจะเลิก
คือ
ไหนใคร
ตอนนี้อาจารย์เขาประชุมกันอยู่ว่ามันมี ปัญหานิดหน่อย นะครับซึ่ง